แต๋วคะเอาวันนี้ค่ะความรู้สึกสำหรับยายแต๋วกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ รอคอยมานานเลยนะคะเนี่ย กว่าจะมีวันเนี้ย ก็ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลย ก็ได้เจอลูกหลานแล้วก็ได้เจอทุกๆคนที่อยากเจอ
จริงๆภาพยนตร์เรื่องหลานม่าสำหรับยายแต๋วเป็นไงอ่ะมันความรู้สึกของเราหลังหลังจากที่ได้เป็นตัวแสดงในเรื่องนี้
ก็เหมือนเราถ่ายทอดความรู้สึกของคนแก่คนหนึ่งให้กับทุกๆคนลูกหลานหรือว่ารุ่นราวคราวเดียวกับเราได้รับรู้ว่าความรู้สึกของคนวัยชราอย่างอาม่าเนี่ยเป็นต้องการอะไรอยากได้อะไรความอบอุ่น
อย่างบทอาม่าสำหรับยายแต๋วเป็นไงฮะมันยากไหมครับกว่าจะถึงความรู้สึกอันนี้
ยากค่ะที่ยากเพราะว่าคนละคนละรูปแบบกันเลยเพราะอย่างอาม่าแต๋วนี่เป็นอีกแบบหนึ่งคือสนุกสนานร่าเริงชอบเล่นชอบอะไรกับลูกกับหลานแต่อาม่าเม่งจูนี่เป็นคนที่รักก็บอกไม่ได้ไม่ชอบก็บอกไม่ได้หรือว่ามีความรู้สึกอะไรเราก็ไม่บอกบอกไม่ได้อะมันเก็บอยู่ในใจ
มันก็เลยต่างจาก
แต่วันนี้สามารถอาม่าจะบอกบอกได้ทุกคน
อืม
ให้เข้าไปดูเลย
อ่ะงั้นต้องไปที่พัดหน่อยแล้วครับในฐานะผู้กำกับเป็นไงให้กับอาม่ากับยายแต๋ว
ครับ กับยายแต๋วครับ
นะฮะ
ยายแต๋วเป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์ที่สุดคนนึงผมเคยร่วมงานด้วยครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับยายครับ ก็ก็จริงๆก็ จริงๆผมดีใจที่ร่วมงานกับทุกคนนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงยายอ่ะ
เกริ่นนำต้องเกริ่นนำก่อน
เดี๋ยวต้องเกริ่นนำก่อน
เดี๋ยวน้อยใจ
เป็นครอบครัวไงมันคอนฟลิกต์เยอะครับ
ครับ
ก็แล้วก็จริง ๆ พอผมตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ย ได้เห็นผลลัพธ์ของยายอยู่บนจออ่ะก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วอ่ะครับ
อ่า ถ้าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนดูหลานม่าอยากจะบอกอะไรกับคนดูในในฐานะผู้กำกับ
มันยากมากเลยที่ผมจะหมายถึงว่าเพราะว่า เพราะว่าผมใช้เวลานานในการที่ทำให้มันแบบไม่สามารถพูดออกมาได้ด้วยคำคำเดียวว่าหนังมันจะพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆอาจจะพูดได้แค่ว่าในฐานะผมที่เป็นแบบคนทำหนังอะไรเงี้ยผมจะมองว่าตัวเองเป็นคนทำหนังเป็น filmmaker อะไรครับผมรู้สึกว่าผมมีหน้าที่ที่ดีที่สุดในการทำให้ story เรื่องเนี้ยที่ผมเขียนขึ้นมากับคนเขียนบทแล้วก็พัฒนากับโปรดิวเซอร์อ่ะมันมันสามารถแบบถูกพูดออกไปด้วย skill ของคนทำหนังที่ทำให้คนดูสามารถเข้าใจมันในแบบของตัวเองได้ ก็คิดว่าอันนั้นเป็นหัวใจของเรื่องนี้
พอได้ casting กลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้มาเป็นไงบ้างครับยากไหมกว่าจะได้มาให้ได้ตรงกับบทที่เราต้องการ
ก็ผมก็ยัง จริง ๆ ยากไหมก็ ตอนที่ผมรู้สึกยากสุดคือตอนที่โทรหาพี่ดูครั้งแรก
อ่า จริงเหรอ
มันตื่นเอ้ยตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยทำงานกับพี่ดู แล้วก็รู้สึกว่า เขาจะยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วผมเพิ่งทำสคริปต์เสร็จแล้วผมต้องเขียนผมต้องเล่ามันในมุมของกูเคียงเป็นครั้งแรก
ครับ
แล้วพี่ดูก็แบบว่ารับสายผมพี่ดูก็เป็น feel แบบเออเออ เออ
ไปต่อไม่ถูกเลยไปต่อไม่ถูก
ผมก็แบบ ผมก็แบบยังไงดีอะไรเงี้ยจนกระทั่งพอจบปุ๊บก็รู้สึกว่าพี่ดูเขามีท่าทีที่คลายแล้วก็แล้วก็บอกครับพี่ดูพี่ดูบอกผมคำหนึ่งว่า พี่ดูดีใจที่มีคนบันทึกเรื่องแบบนี้เอาไว้เป็นภาพยนตร์ผมก็รู้สึกว่าโอ้ยคนนี้แหละที่ผมอยากร่วมงานด้วย
อ่ะงั้นต้องพี่ดูแล้วล่ะครับผม ครับ ตัดสินใจเลยพอเราก็โทรไป
ผมคิดว่าผมน่าจะพูดมากกว่าเออนะ
อ่ะ
ก็ก็พอฟังสิ่งที่เขาเล่ามาผมว่า เมื่อเมื่อการเวลามันเปลี่ยนไปเทียบจากตัวเองตอนผมเป็นเด็กเนี่ยบรรยากาศการอยู่แบบครอบครัวขนาดใหญ่ที่มี สมัยใหม่จะเป็นแค่พ่อแม่ลูก หรือบางทีก็เป็นพ่อแม่แล้วไม่มีลูกด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย จำนวนครอบครัวที่อยู่แบบลุงป้าน้าอาย่ายาย มันจะค่อยๆน้อยลงตามตามความคิดของผมก็แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันมันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่าในบางอย่างที่มันมีคุณค่าสำคัญเช่นความรู้ในรุ่นนี้มันไม่ได้ถูกถ่ายทอดความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้ถูกถ่ายทอดเพราะว่ามันจะเหลือแต่คนรุ่นเดียวกันแล้วก็คิดอะไรไปในทางเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันการอยู่ที่ที่มีวัยแตกต่างมันมันน่าจะมีความละมุนของชีวิต ที่ที่มีคุณค่าแล้วก็ดีใจว่ามันถูกบันทึกไว้เป็นภาพยนตร์ คนคนหลังๆก็จะได้ดูว่าการอยู่แบบนั้นมันก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งที่ที่น่าสนใจ
หนังเรื่องนี้มันซ่อนอะไรไว้บ้างอะพี่ดูทำไมถึงมีแบบพี่ดูว่ามันมีคุณค่ามาก
อีกไม่เกินชั่วโมงกว่าเนี่ยคุณจะได้รู้แล้วว่ามัน จริงๆครับ
เออ ไม่ซ่อนหรอก
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้อีกไม่นานเนี่ยครับ
อ่ะงั้นไปไปทางคุณหลานไง
อ่ะคุณหลาน
ดีเป็นไงฮะ
ครับ
กับบทนี้สำหรับเรา
กดดันเครียด
คุณเอม
อ๋อครับ
หลานก็บัตรคุณเอม
ก็จริงๆจริงๆก็ผมว่ามันมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันใกล้ตัวนะฮะหมายถึงว่าด้วยด้วยวัฒนธรรมของความเป็นครอบครัวคนจีน การอยู่กันแบบเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วค่อนข้างค่อนข้างแบบเข้าใจ แล้วก็หมายถึงว่าดีใจที่หมายถึงว่า มันเหมือนเป็น เป็นสารคดีคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะแบบที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ผมเขาก็จะแบบ ตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้ดีใจกับหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า เออดีใจที่ที่หนังเรื่องแรกของเรากับการร่วมงานกับกับ จี ดี เอช ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเรื่องที่เล่าถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรื่องของความ ความยากอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ วิธีการโดยโดยโดยภาพใหญ่มากกว่าอะไรเงี้ยในในวิธีการแบบที่พี่พัฒน์เขาพยายามจะเล่าหนังเรื่องนี้ออกมาการจูนหาเส้นแรกนี้ให้เจออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่น่าจะยากที่สุดแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยนอกนั้นมันจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ ที่มันไปหากันที่หน้าเซตอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ย เราก็ทำงานกับพี่ดูก็เป็นความท้าทายฮะ
เนอะ
อ๋อพี่ดูก็ชอบแกล้งครับ แกล้งผมตลอดเลย ไม่แกล้งเลยครับ
เนี่ย เขาเป็นนักข่าวเขาไม่ได้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเขา
อ๋อ
เขาคงได้ยินมาจากในกองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออว่าโดนใครโดนมั่งอ่ะ
พี่ดูก็แกล้งผมตลอดเลย
จริงๆมัน
เอาตูตูเป็นไงบ้างฮะตู
อาตัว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 
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครับเป็นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ เป็นหนังเรื่องแรกเหมือนกัน ทั้งตูบิวกิ้นพี่พัดไอแต๋วเลยเป็นแบบเรื่องแรกด้วยกันหมดเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอช ค่ะ แล้วก็บทก็เป็นบทที่ค่อนข้างไกลตัวนิดนึงค่ะ แต่ก็ท้าทายแล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสแบบมาร่วมงานกับทุกคนด้วย
แต่บทของตูเหมือนเป็นตัวจุดประกายให้
ใช่เป็นเป็น
ให้เอ็มเขามีความรู้สึกว่าเออเขามีมีสิ่งต้องบางสิ่งบางอย่าง
เป็นตัวต้นเรื่องแล้วกัน ถ้าไม่มี
มันเรื่อง
ถ้าไม่มีมุ้ยก็คือไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
ตัว
อืม
ใช่ ก็คือเป็นตัวจุดประกายให้เอ็มแบบตัดสินใจมาดูแลอาม่า
มาใกล้ๆพี่เผือกครับ
ครับผม
บทของเราไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
เป็นไงบ้างพี่เผือกกับเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้พอพอมา cast นะครับ ก็ตั้งใจมากเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่มีเชื้อสายจีนนะฮะเราก็อยากเล่นเพราะว่าเราก็ เราก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จริงๆพัดพอพอ cast ผ่านแล้วเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือ ต้องพยายามทำให้ตัวเองโทรมโทรมขึ้นครับ ดูไม่มีทรง ดูไม่มีอาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยต้องไปทำตัวเองให้ให้มันกลังขึ้นนะฮะ ไว้หนวดไว้เคราปล่อยผมงอกปล่อยตัวอ้วนเพลกอะไรเงี้ยครับ ให้มันให้มันสมบทบาทหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวจะหล่อเกินบิวกิ้น
เนี่ย
แม่
แต่เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะเหมือนกันพี่เผือกเพื่อให้ให้สมกับ
ก็ผมว่าเปลี่ยนง่ายดีครับ ก็คือไม่ต้องมาระมัดระวังอะไรกับชีวิตการกินการอะไรอย่างเงี้ยครับอยากทำอะไรก็ทำกิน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 ให้มันลงพุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย สนุกครับ
ลงทุนมากๆค่ะ
ครับ
เจีย
ว่าไงคะ
เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
ก็คือเจียไม่ได้เล่นหนังมาประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ เรื่องล่าสุดที่เล่นนี่จริงๆ คือไปรับเชิญของฉลาดแกมโกงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นพัดนึกถึงเนี่ยคือสุดยอดแล้ว เพราะว่าเจอยู่ที่อังกฤษนะคะ เจก็ตั้งใจมาเล่นเรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาส่ง reference หน้าตามาให้เจเอาเลย เพราะว่าโอเค เป็นคนจีนน่ะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ละนะคะ แล้วก็เจเองก็เพิ่งเสียคุณแม่ไปไม่นาน มันก็จะมีอยู่ในอยู่ในธีมอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าพอส่ง reference ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ costume เป็นอย่างนี้เจเอาเลย เพราะว่าในฐานะนักแสดงถึงแม้จะเป็นนักแสดงพาร์ทไทม์นักแสดงแบบบางเวลาเนี่ย เจว่าเราอยากเล่นบทที่มันหลากหลายอะค่ะ ที่มันแตกต่าง เพราะฉะนั้นเอาจะซ้อมยังไงมาเลยเต็มที่ แล้วก็มาเจอ cast เนี้ยค่ะ คือสุดยอดอะให้บินมาไกลกันนี้ก็มาค่ะ โอ้ยมันน่ารักจริงๆ
ต้องมาเล่นเป็นแม่ของเจ้าเอ็มเป็นไงบ้างฮะ
คือจริงๆจะมีความรู้สึกว่าจะโชคดีนะ คือ วันหนึ่งอยู่ที่อังกฤษแล้วและแล้วก็มาเป็นแม่ของแบบซุปเปอร์สตาร์อะไรเงี้ย
โอ้โห ซุปเปอร์ไซที่โดนพี่ดูแกล้งตลอดเลยครับพี่พี่ดูแกล้งผมตลอดเลยอ่ะ
แต่ว่า แต่เจอเขาครั้งแรกเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้มีอารมณ์อย่างนั้นเลย ตอนที่จะเจอเขาที่เวิร์กช็อปเนี่ยเขาอยู่ที่ข้างหน้าตรงห้องเวิร์กช็อปพอดี แล้วเขาทักแบบคือน่ารักมากอ่ะเราว่าเรามีความบังเอิญหลายอย่างด้วยกัน เดี๋ยวค่อยๆบอกคราวหน้าไม่อยากจะบอก แต่ว่าเรามีคุณแม่ของเขาจริงๆกับเจียเนี่ยมีความคล้ายหลายอย่างด้วยกัน แต่เรามาเจอกันตอนหลัง ก็เขาก็จะกวนๆนิดหน่อยค่ะ
นิดเดียวครับแต่พี่ดูว่าแกล้งเยอะ
นิดหน่อย
คือคือสามารถจูนความเป็นแม่ลูกแป๊บเดียวได้เลย
เลย
ติดเลยค่ะ ติดเลย อาจจะเป็นเพราะวัยอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยได้แล้วก็น่ารักค่ะ
โอ้โห
พอหลังจากที่เราเลิกเอ่อเอ่อเลิกกองแล้วไม่ได้ถ่ายแล้วเขาก็ยังมีคุยนะคะ ติดต่อซึ่งแบบเวลาบิวกิ้นแบบส่งมาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขาไม่ต้องไลน์กับเราแล้วก็ได้
เมา
เมาเมาล้วน
แต่เขาก็ยังมีความน่ารัก เอาทุกคนทุกคนไม่ happy เหรอคะ
เอาไม่ผม
กู
อ๋อกินไม่
อ่ะ
happy
กินไม่ได้ไลน์ด้วยเหรอคะ
อ้าว
ไม่มีไม่มีส่งอะไรให้ผม
มีแต่สอนคนเดียวอ๋อโอเค
น่าน่า
ไม่มีอ่ะ
พิเศษค่ะพิเศษ
ฮะ
อ๋ออ๋อมีมีอ๋อมีโอเค
มี
พัดเป็นไงบ้างจากพอปล่อยปล่อยตัวหนังปล่อย teaser มากระแสมันดีมากความรู้สึกของเราเป็นบ้างในฐานะผู้กำกับ
คือจริงๆตอนที่ทำหนังเรื่องนี้ก็ผมจะได้คุยกับนักแสดงทุกท่านเลยฮะเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคน ไม่ทุก generation เลยครับแล้วก็พยายามจะเอาชิ้นส่วนของแต่ละคนนะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้เพราะว่าผมก็จริงๆก็อายุยังไม่ได้เยอะมากเลยครับผมก็จะอาจจะไม่สามารถจินตนาการเป็นแทนทุกตัวละครได้ขนาดนั้นก็เลยอาศัยชิ้นส่วนเหล่านี้มาประกอบแล้วผมก็แค่มีหน้าที่ทำให้มันธรรมชาตินะครับ แต่พอมันถูกปล่อยออกไปปุ๊บอะมันก็เป็น feedback ที่เหนือความคาดหมายของผมจริงๆว่าแบบ ผมคิดว่าคนอะไม่ได้ relate กับ สคริปต์ที่ผมเขียนอย่างเดียวหรอกแต่เขา relate กับสคริปต์ที่มาจากชีวิตของแต่ละคนที่แสดงออกมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนชิ้นส่วนพวกเนี้ยมันแบบ มันมาจากหลายที่หลายทางแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายฮะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเลย connect กับคนหลายคนซึ่งทำให้ผมแบบดีใจมากๆ
ถ่ายแล้วฝากหน่อยครับเอาใครตัวแทนสักคนสี่เมษายนนี้จะได้ดูอะไรเยอะแต่โอเคครับอาม่า
ค่ะ อ่า
อาม่า
อาม่าครับ
อ่ะ
สี่เมษาจะได้ดูอะไร
สี่เมษาชวนคนมาดู
อ่าวันที่สี่เมษายนนี้นะคะ อีกสองวัน
สามวัน
อีกสามวัน
ครับ
ก็ อยากให้ทุกๆคนเลยนะคะ พาใครมีลูกพาลูกมา ใครมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไร อยากให้พามาค่ะ จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกของ คนที่ใกล้ตัวเรา หรือคนที่ห่าง แล้ววันนั้นล่ะ ทุกคนถ้าอยู่ห่าง ทุกคนที่มาดูเสร็จก็อยากจะวิ่งกลับไปหาคนที่อยู่ไกล ส่วนคนที่อยู่ใกล้ก็อยากจะไปซบใกล้ๆ เชิญนะคะ ทุกท่านค่ะแล้วช่วยไปกระจายบอกข่าวด้วยลูกๆหลานๆที่นั่งตรงนี้นะคะ
อ
ขอบคุณค่ะ
ื ม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ